จวนอ๋องมู่ สนมเอกเจินซูเหยา สนมรักถูกอาวุธลับของข้าโจมตี แต่กลับทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย สายลับฝีมือดีที่เจิ้นเป่ยบ่มเพาะมา คงทุ่มแรงกายแรงใจไม่น้อยเลยสินะ หายใจไม่ออก เจ็บจังเลย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ใครนะ แล้วมองมาที่ฉันด้วยสายตากระชากแบบนั้นทำไมกันนะ ความทรงจำนี่มัน ไม่นะไม่ไม่ ฉันเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ขณะทำโอทีก็ไม่ว่านะ แต่ว่าทำไมถึงไม่ได้ไปเกิดใหม่ แต่ดันข้ามภพมาเป็นหมากรับกระสุนของพระเอกในนิยายที่อ่านเมื่อตอนเที่ยงคืนเนี่ยนะ ไม่ได้ไม่ได้ ฉันขอเวลา5 วิประมวลผลสถานการณ์ตอนนี้หน่อยสิ 5 4 จอมมารอสุราอยู่ตรงหน้าฉันไม่ใช่ใครอื่นเลย แต่ว่าเป็นอ๋องมู่พระเอกในนิยาย ในตอนที่เขายังเป็นเด็ก แม่ของเขาถูกฮองเฮาสังหาร และหลังจากที่เขาอุตส่าห์มีวิธีรอดเติบโตขึ้นมาได้ เขาก็ถูกใส่ร้าย โดยแม่ทัพเจิ้นเป่ย แถมยังเกือบเอาชีวิตไม่รอดในสนามรบ เป็นดั่งความสวยงามและความทุกข์ยาก บุตรสาวภรรยาเอกแห่งจวนแม่ทัพ และจิงเฮาเกอ ทั้งรักทั้งรบกัน ปานจะกลืนกิน แต่สุดท้ายก็อยู่ด้วยกัน และครอบครองทุกสิ่ง และร่างเดิมของฉันก็เป็นแค่ลูกสาวอนุแห่งจวนแม่ทัพ เพื่อที่จะได้เป็นฮูหยินแห่งตระกูลขุนนาง จึงไม่ลังเลที่จะรับข้อเสนอของท่านแม่ทัพมาเป็นสายลับ เป็นสายลับที่หลังจากที่ถูกจับได้แล้ว ก็เป็นเป้ารับกระสุนของพระเอก ต้องถูกสังหารด้วยห้าม้าแยกร่างอย่างทุกข์ทรมาน ไม่ได้ ฉันไม่อาจนั่งรอความตายโดยที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ฝ่าบาททรงพูดอะไรเพคะ สายลับ แม่ทัพอะไรกัน มีคนคิดทำร้ายพระองค์อย่างนั้นหรือเพคะ ในเมื่อสนมรักยังปากแข็ง งั้นก็บอกมาสิ ดึกดื่นขนาดนี้แล้วขึ้นมาทำอะไรบนภูเขาเจียล่ะ แล้วเจ้าก็อธิบายมาด้วยว่านกพิราบสงสารตัวนี้มันคืออะไร แล้วในมือของเจ้าถืออะไรไว้อยู่ล่ะ ในมืออย่างนั้นเหรอ ในมือของเรามีกระดาษอยู่ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเจ้าของร่างเดิมใช้มันเพื่อส่งสาร แบบนี้มันแย่เกินไปไหม เพียงแค่โดนจับได้ ยังไงก็ไม่รอดแล้ว ไม่มีอะไรจะพูดแล้วใช่ไหมล่ะ ล้อเล่นอะไรกันเนี่ย ฉันไม่อยากตายแล้วนะ หมอนี่ คิดจะฆ่าเราจริงๆสินะ ในเมื่อฉันไม่รอด คนที่มีตัวตนอยู่ในแค่กระดาษอย่างนายก็ตายไปพร้อมกับฉันเถอะนะ
นี่เจ้าคิดจะทำอะไรของเจ้า
ตายแล้วเหรอ จบแล้วสินะซะที่ไหนล่ะ จบเฮแน่
ข้าได้ทำการดามกระดูกแขนขวาของฝ่าบาทเรียบร้อยแล้ว ภายในระยะเวลา10 วัน หลังจากนี้ให้ระมัดระวังเรื่องทานอาหาร ห้ามให้โดนน้ำ เข้าใจแล้ว แล้วบาดแผลที่ศีรษะของพระองค์ล่ะ เมื่อไรถึงจะฟื้น เรื่องนี้ข้าก็บอกเวลาที่แน่ชัดไม่ได้ แผลของพระองค์ไม่ลึกมาก แต่ข้ากลัวว่าจะมีผลกระทบอื่นมากกว่า ผลกระทบอื่นอย่างนั้นเหรอ
ผลกระทบอื่นอย่างนั้นเหรอ
อย่างเช่นว่า ถ้าหากพระองค์มีเลือดคลั่งภายใน ก็อาจจะฟื้นขึ้นมาไม่ได้ และนอนอยู่แบบนี้ตลอดไป อะไรนะ
จริงเหรอ แย่แล้ว ดีใจเกินหน้าเกินตาไปหน่อย ฝ่าบาทผู้น่าสงสารของข้า หากไม่มีท่านแล้ว ต่อไปข้าจะทำเช่นไรเล่า ห้ามสงสัยฉันเด็ดขาดเลยนะ
พระชายาก็เป็นห่วงฝ่าบาทมากเช่นกัน พระชายา ท่านหมอกลับไปแล้วมิทราบว่าพระชายาจะช่วยเล่าให้ข้าฟังได้หรือไม่ เมื่อครู่นี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกันแน่ ฝ่าบาทถึงได้บาดเจ็บหนักถึงกะโหลกศีรษะได้
คือว่า เหตุการณ์เมื่อครู่ค่อนข้างซับซ้อน ข้ากับท่านอ๋องกำลังจะ ก็ท่านอ๋องนั่นละ ท่านอ๋องอยากเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆ ก็เลยพาข้าไปที่นั่น
ฝ่าบาททำไมถึงได้ทำเรื่องแบบนั้นได้
ถูกใส่ร้ายในขณะที่หมดสติอยู่ แม่ทัพผู้มีความทะเยอทะยาน จิ่งเฮ่าเกอ รับลูกเลี้ยงของเขามา เดิมทีให้เจ้าของร่างเดิมเป็นสนมเอก แต่เพราะต้องการตกปลาตัวใหญ่ให้ได้ จิ่งเฮ่าเกอค่อนข้างเอาอกเอาใจเจินซูเหยา นั่นเป็นเหตุให้คนในตำหนักเห็นว่าอ๋องมู่รักและหลงพระสนมเอกมาก
ข้อมูลนี้ฟังดูแย่ ข้าขอไม่เกรงใจแล้วกันนะ พระชายา กลับไปพักผ่อนที่ห้องก่อนเถิด ก่อนที่ฝ่าบาทจะฟื้นนั้น พระชายาก็ต้องรักษาสุขภาพด้วยเช่นกัน
อ้ายเกิดเรื่องขึ้นเยอะแยะมากมายขนาดนี้ ฉันก็อยากนอนยาวๆแล้วเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าข้าไม่ไป ข้าจะอยู่ที่นี่ รอให้ฝ่าบาทฟื้นขึ้นมา
พระชายาผู้น่าสงสาร
เวลาผ่านไปพอสมควรแล้ว ถึงเวลาที่ต้อง จริงสิพ่อบ้านหวังข้านึกขึ้นได้ว่าที่จวนแม่ทัพมีเห็ดหลินจือพันปี หากนำมาทำเป็นยา ไม่แน่ว่าฝ่าบาทอาจจะฟื้นขึ้นเร็วกว่าเดิมก็ได้นะข้าจะกลับไปเอามาเดี๋ยวนี้เลยฉวยโอกาสไปตอนนี้เลยนะ
ไม่ได้ ตอนนี้ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ พระชายาห้ามออกจากที่นี่ จะโสมหรือว่าเห็ดหลินจือ ที่เรือนท่านหมอล้วนมีทั้งสิ้น
ข้ารู้ว่าตอนนี้ข้าเป็นคนของจวนอ๋องมู่แล้ว ข้าไม่ควรคิดถึงจวนแม่ทัพเช่นนี้ แต่ก็เป็นสิ่งที่ทำเพื่อฝ่าบาทนะ ท่านพ่อบ้าน ถ้าหากการที่ข้าไม่ได้ไปเอาเห็ดหลินจือมาทำให้อาการป่วยของท่านอ๋องได้รับการรักษาล่าช้า ชีวิตต่อจากนี้ไปข้าก็คงรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต ข้าเพียงแค่อยากทำอะไรเพื่อฝ่าบาทบ้างก็เท่านั้น
พระชายา กระหม่อมมิได้มีเจตนาจะขัดขวางแต่อย่างใด แต่ทว่าตอนนี้ฝ่าบาทยังไม่ฟื้นขึ้นมา หากว่าพระชายาเกิดเหตุร้ายขึ้นระหว่างทาง แล้วกระหม่อมจะบอกกับพระองค์ว่าอย่างไรล่ะพะยะค่ะ
เช่นนั้นก็ทำตามที่พ่อบ้านว่าเถอะนะ วันต่อมา ฮะตายแน่แน่ถ้าเราเขาฟื้น ฉันก็ตายแน่เลยนะสิ สวยจริงๆนั่นเนี่ย ฉันนั่งตัวสั่นกลัวอยู่ทั้งคืนแล้ว แต่ว่านายก็ดีนะ แต่จะว่าไป พระเอกคนนี้ก็หล่อใช้ได้เลยนะ ยังไงเขาก็ยังไม่ฟื้น ขอจับสักหน่อยจะเป็นไรไป โห ผิวดีจังเลยนะ เพราะนายแท้ๆเลยนะ นายเป็นคนผิด สวยแล้ว
เจ้าเป็นสายลับของฝ่ายใด ถึงได้บุกรุกเข้ามาในค่ายทหารของข้าเพียงแค่ลำพัง บอกมา
เขาพูดอะไร ค่ายทหารอะไรนะ หรือว่าเขาจะความจำเสื่อมนะ ไว้ค่อยมาต่อ คงจะดีมากกว่านี้ ถ้าหากว่ามีคนสนับสนุนฉันมากกว่านี้